ดูประชุมสภาให้เข้าใจความหมาย ไขความลับในห้องประชุมรัฐสภา คำศัพท์สภาจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ไขความลับศัพท์รัฐสภาเสนอคำว่า กระทู้ถาม โดยแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย
กระทู้ถามมีทั้งหมดอยู่สามรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือกระทู้ถามสดด้วยวาจา รูปแบบที่สองคือกระทู้ถามทั่วไป และสุดท้ายคือกระทู้ถามแยกเฉพาะ กระทู้ถามสดด้วยวาจาจะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชน และมีผลกระทบต่อประเทศชาติและประชาชนทั่วไปค่ะ ตัวอย่างเช่น เรื่องนโยบายการแก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล สำหรับกระทู้ถามทั่วไป สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องยื่นหนังสือให้กับประธานสภา แล้วตั้งคำถามถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง โดยต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนและซ้ำซาก และจะเป็นการถามตอบภายในห้องประชุมสภาเท่านั้น ตัวอย่างเช่นการพิจารณาขอให้ผืนป่าฮาลาบาลาเป็นมรดกโลกค่ะ ส่วนสุดท้ายคือกระทู้ถามแยกเฉพาะ จะเป็นเรื่องของเฉพาะพื้นที่เฉพาะบุคคลหรือเฉพาะกรณี เช่น การขอให้มีครัวฮาลาล หรือครัวที่สอดคล้องกับบริบทของศาสนา ภายในโรงพยาบาลในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะเป็นการถามตอบระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในห้องกระทู้ถามแยกเฉพาะเท่านั้น อย่างไรก็ตาม กระทู้ถามทั่วไปและกระทู้ถามแยกเฉพาะ หากรัฐมนตรีไม่สามารถตอบในสมัยประชุมสภา จะต้องตอบเป็นหนังสือในราชกิจจานุเบกษาภายใน สามสิบ วันค่ะ